อ่ะนั่นแหละได้แล้ว <laughs> วางยาอีกแล้ว
วางใหญ่แล้วนะ
วางยา วางยาเขาก็เอาเลยได้
ได้งั้นก็เกาะตรงนี้ไว้ได้นะ
ใกล้ถึงแล้วนิดเดียว โอ้โหพี่
ด้วยความเป็น professional นะครับ
โอ้โห ยอดเลยท่าก่อน
ด้วยความเป็น <laughs> ลิงข้างบางชะนี
โชว์ดิ โชว์ดิ โชว์ดิ
อันนี้ใหญ่มากเลย เพื่อ ก้านนี้นะครับ เราก็ต้องขึ้นมาหา
ทำเพื่อแม่ ทำเพื่อแม่น่าดูเลย
เพื่อยอดวิว1 ล้านวิว
ไม่ได้เพื่อการนี้เพื่อยอดวิว
จริงๆผมมีคนดูเป็นแสนนะพี่นะแต่ว่า
โอ้
มันเป็นคลิปไอ้นี่ ไอ้กามสูตรไง <laughs> มันเลยใช่
เอาเหรอ พระวาดเหรอ
ไม่เป็นภาพสลัก
ในบินของในบิน รูปปั้น
โอเคนะครับ น่าจะพอสมควรแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวลาเนาะ ลาไปด้วย <laughs> บน ก้านใหญ่เนี่ยนะครับครับ นะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวลงก่อน